ลงมาลงมาอย่าสู้อย่าสู้ ลง ลงมาลงมา ลงจับมือจับมือ นอนนอนนอนลง นอนลง
เอามาพาลงมาพาลงมา
เดี๋ยวเอาลงเอาลง เอาข้างในลงมาก่อนพี่
นอกยังไม่ถ่ายนะ
5 คนใช่ไหมเราอ่ะ คันนี้15 คน 1 2 3 4 5 6ไอ้นี่ ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาทีนะ
ฮะ
กี่คนเนี่ยนี่กี่คน
มาจากไหนครับ
มาจากภูฟ้า
พบพระจะไปส่งที่ไหนครับ
ว่าส่งไป ตรง อ่างทอง
อ่างทอง วิ่งมาแล้วกี่ครั้งอ่ะวิ่งมาแล้วกี่ครั้ง
นี่ อะไรนะ
วิ่งมากี่ครั้งแล้ว
ไอ้นี่ที่เที่ยวเล่เลยพี่
เที่ยวแรก
ใช่
เที่ยวแรกของวันนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวของอาทิตย์ที่แล้วก็อีกหลายเที่ยวเหมือนกัน
คราวที่แล้วก็
เอาความจริงเนี่ยเอาความจริงคุยกันตรงๆเข้าใจใช่ไหม
ๆผมเข้าใจพี่
ก็วิ่งมาหลายครั้งถูกต้องไหม
เที่ยววันตอนนั้นก็2 เที่ยวแต่นี่เที่ยวเล่เลย
วันนี้เที่ยวแรกวันนี้เที่ยวแรก
โดนเลย
โดนเลย
กลับบ้านครับ เดี๋ยวก่อนอย่าไปทำนี่เขียนที่โน่นนะมาเขียนที่โรงพักทีเดียวไปไม่ได้